หลายคนอาจจะลืมไปแล้วว่าถ้าไม่มีพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ประเทศไทยจะต้องถูกคอมมิวนิสต์อินโดจีนและประเทศพี่ใหญ่ในโลกคอมมิวนิสต์อย่างโซเวียตและจีนลุมขย้ำอย่างแน่นอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่พลเอกเปรมรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีใหม่ๆนั้น กองทัพเวียดนามรุกรานกัมพูชาและยกกำลังมาถึงชายแดนไทยจนเกิดการปะทะกับไทยอย่างหนัก โดยเหตุการณ์ที่ร้ายแรงที่สุดคือการปะทะที่เนินต่างๆบริเวณช่องบกจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างไทย ลาว และกัมพูชา สร้างความสูญเสียให้กับฝ่ายไทยมากที่สุด โดยมีทหารฝ่ายไทยสละชีวิตไปถึง สี่สิบห้า นาย และบาดเจ็บจำนวนหนึ่ง และระหว่างเดือนมกราคมถึงพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ทหารเวียดนามรุกเข้ามาในเขตไทยถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ ครั้ง มีราษฎรไทยเสียชีวิตถึง สิบเจ็ด คน บาดเจ็บ สามสิบสาม คน บ้านเรือนถูกทำลายประมาณ หนึ่งร้อย หลัง สถานการณ์ตอนนั้นน่าสิ่วน่าขวานมาก หากเทียบกับสมัยที่พลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์เป็นนายกรัฐมนตรีก่อนหน้านี้แล้ว พลเอกเปรมถือว่ารับเผือกร้อนมาโดยไม่คาดฝัน เพราะในสมัยของพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์มีนโยบายคืนสัมพันธ์ไมตรีกับเวียดนาม และทั้งสองประเทศแสดงท่าทีเป็นไมตรีต่อกัน อีกทั้งรัฐมนตรีต่างประเทศฟาร์มวันดงก็ยังมาเยือนกรุงเทพและกลุ่มประเทศอาเซียน แต่หลังจากนั้นไม่กี่เดือนเวียดนามก็ทำเซอร์ไพรส์ด้วยการบุกรุกรานกัมพูชาและเคลื่อนทัพมุ่งหน้ามายังกรุงเทพ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด พลเอกเปรมเดินทางไปเยี่ยมทหารชายแดนที่อำเภอสังขละและอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์และให้สัมภาษณ์ว่าเวียดนามมีเจตนารุกล้ำเข้ามาในดินแดนไทยอย่างแน่นอน และเมื่อมีความจำเป็นแล้ว ไทยย่อมมีความชอบธรรมที่จะโต้ตอบอย่างรุนแรงและเต็มความสามารถเช่นกัน การรุกรานกัมพูชาของเวียดนามและเขมรเฮงสำลินมีเจตนาเพื่อที่จะกวาดล้างกลุ่มเขมรแดงและได้ไล่ต้อนเขมรแดงมาถึงชายแดนไทย แต่พลเอกอาทิตย์กำลังเอกกล่าวว่าทั้งเวียดนามและเฮงสำลินล้วนแต่ไม่ประสงค์ดีต่อไทยและไม่ได้บุกเข้ามาโดยบังเอิญคือไล่ติดตามทหารฝ่ายพรพจน์หากแต่เข้ามาอย่างมีแผน สถานการณ์ในเวลานั้นดูเหมือนว่าทางออกคงต้องมีแต่การรบอย่างเดียว แต่ไทยพยายามหาทางออกด้วยวิธีอื่น และทางออกนั้นได้มาด้วยวิธีที่คาดไม่ถึง ในเวลานั้นภัยคุกคามคอมมิวนิสต์ไม่ได้มีแค่เวียดนาม กัมพูชาและลาวเท่านั้น แต่ยังมีภัยจากสหภาพโซเวียตที่เป็นผู้หนุนหลังคอมมิวนิสต์ในอินโดจีน และการเคลื่อนไหวของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยที่ได้รับการสนับสนุนจากจีน แต่ในคราวเคราะห์นั้นก็มีเรื่องเหนือความคาดหมายอยู่ด้วย คือแทนที่จีนกับสหภาพโซเวียตจะปรองดองในฐานะคอมมิวนิสต์ด้วยกัน ทั้งสองประเทศกลับเกิดความขัดแย้งกันรุนแรง จนโลกคอมมิวนิสต์แตกออกเป็นสองฝ่าย และต่อมาสหรัฐอเมริกาใช้ช่องโหว่นี้สร้างแนวร่วมใหม่ โดยติดต่อเพื่อขอเชื่อมสัมพันธ์กับจีนและทำสำเร็จ และรัฐบาลไทยก็ใช้โอกาสนี้เข้าหาจีนเช่นกัน และทำสำเร็จเช่นกัน ถึงขนาดที่เติ้งเสี่ยวผิงเดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ ห้า ถึง สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ผลของการดีลระหว่างไทยกับจีนนำไปสู่การยุติการสนับสนุนพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย และต่อมาทำให้รัฐบาลพลเอกเปรมสามารถรับลูกต่อด้วยการออกคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อใช้นโยบายการเมืองนำทหาร แทนที่จะส่งทหารไปรบกับคอมมิวนิสต์คนไทยด้วยกัน กลับเน้นการอภัยโทษ และอ้าแขนรับผู้ที่เปลี่ยนอุดมการณ์กลับมาร่วมพัฒนาชาติไทย ด้วยความช่วยเหลือจากจีนและด้วยคำสั่งทำให้พลเอกเปรมสามารถยุติกับคุกคามจากพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยที่ยืดเยื้อมานานถึงสามทศวรรษได้ในที่สุด ในเวลาเดียวกันนั้น จีนยังช่วยเหลือไทยทางอ้อมด้วยการทำสงครามสั่งสอนเวียดนามที่ชายแดนเวียดนามจีน หรือสงครามจีนเวียดนาม เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ถึง สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แม้จะไม่ใช่การช่วยเหลือไทยโดยตรง แต่การรบระหว่างคอมมิวนิสต์ด้วยกัน ช่วยบั่นทอนกำลังของเวียดนามลงไปมาก และยับยั้งความฮึกเหิมของเวียดนามได้พอสมควร และยังเป็นการกระทำของจีนที่ช่วยยืนยันคำมั่นสัญญาของเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยว่า จีนจะให้ความช่วยเหลือหากไทยถูกลุกราน นอกเหนือจากความช่วยเหลือจากจีนแล้ว สหรัฐยังให้ความช่วยเหลือด้านกลาโหมกับไทยเป็นจำนวนมากในช่วงที่ไทยปะทะกับเวียดนาม แม้ว่าสหรัฐจะถอนกำลังทหารไปจากเวียดนามในฐานะผู้แพ้ก็ตาม แต่ยังคงสนับสนุนไทยเพื่อมิให้ไทยต้องกลายเป็นโดมิโนตัวต่อไปที่คอมมิวนิสต์ดีดจนล้ม และนี่คือจุดเริ่มต้นของการร่วมซ้อมรบภายใต้รหัสครอปบาโกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จนถึงปัจจุบัน ความช่วยเหลือจากสหรัฐและจีนทำให้ไทยมั่นใจขึ้นมาก กอบกับรัฐบาลของพลเอกเปรมประสบความสำเร็จในการกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยชูหลักความมั่นคงนำหน้า ตามมาด้วยความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจ และการทูตนำการค้า ผลก็คือไทยมีอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่ดีที่สุดในหมู่ประเทศที่กำลังพัฒนา ในเวลาเดียวกัน ไทยเป็นหัวหอกของอาเซียนสยบความแตกแยกเกี่ยวกับท่าทีต่อเวียดนาม และการมาใช้อาวุธทางการทูตโจมตีเวียดนาม เพื่อให้เวียดนามถูกโดดเดี่ยวในทางเศรษฐกิจและการทูต แต่ในขณะเดียวกันนั้นก็เปิดทางให้เวียดนามยอมเจรจาเรื่องกัมพูชาได้ทุกเวลา ปัจจัยเหล่านี้ทำให้สถานการณ์ของไทยในการรับมือกับเวียดนามดีขึ้นมาอย่างผิดหูผิดตา ตรงกันข้ามกับเวียดนามที่เริ่มประสบกับปัญหาเศรษฐกิจจากภาวะหลังสงครามและการรบอันยืดเยื้อนอกประเทศ อีกทั้งยังต้องพึ่งพาสหภาพโซเวียตที่เริ่มจะซวนเซเช่นกันในช่วงปลายสงครามเย็น ดังนั้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ เวียดนามจึงส่งสัญญาณว่าจะถอนกำลังทหารออกจากกัมพูชา ซึ่งฝ่ายไทยตอบรับท่าทีนี้ โดยพลอากาศเอกสิทธิ เศรษฐวัตศิลา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในขณะนั้นกล่าวว่า ในทันทีที่ทหารเวียดนามคนสุดท้ายออกไปจากกัมพูชา ข้าพเจ้าจะไปฮานอย เพื่อนำความสัมพันธ์อันเป็นมิตรระหว่างไทยกับเวียดนาม ซึ่งมีก่อนเหตุการณ์เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กลับมา สี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด พลเอกเปรมก้าวลงจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และเดือนกันยายนถึงธันวาคมในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เวียดนามถอนกำลังทหารออกจากกัมพูชา หลังจากนั้นอินโดจีนก็เข้าสู่ยุคสันติภาพ ไทยเข้าสู่ยุคเปิดสนามรบให้เป็นสนามการค้า ภายใต้รัฐบาลพลเอกชาติชายชุนหวัน